สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คริปโตอัปเดตอีกครั้งนะครับ พบกับผมเต้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้เรียกว่าตลาดทุบกันหัวแตกกันเลยนะครับ แล้วก็เริ่มกันด้วยเรื่องใหญ่ๆ หลายๆ เรื่องเนี่ย วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็คงจะเน้นในเรื่องของเทคนิคนะครับ แล้วก็ให้ดูในเรื่องของรับต้านนะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมอาจจะพูดผ่านเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะครับ เราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะ ด้วยเรื่องแรกนะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยที่เรามองว่าทำไมตลาดได้มีการปรับตัวลงนะ มาจากเรื่องของเฟดนะครับที่มีการทำงบดุลหรือ balance sheet แล้วก็มีเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะครับทำให้มันมีความน่ากังวลของตลาดรวมถึงในเรื่องของTerra ครับ Luna UST นะครับที่เป็นหน่วยเงินแทนดอลลาร์นะครับของโลกคริปโตนะครับสกุลหนึ่ง ได้มีการเรียกว่าหลุด peg นะครับไม่สามารถที่จะพยุงอัตราส่วนอยู่ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ได้นะครับกับดอลลาร์นะทำให้มันมีความน่ากังวลนะครับแล้วก็มีการเททิ้งของตลาดนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ลูน่าเนี่ยเละกว่าเพื่อนนะครับเรียกว่ายับหนักๆเลยนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ลูน่าเขามีการลงแล้วมันส่งผลยังไงกับเราเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยเอาบิตคอยน์นะครับเป็น reserve ก็เรียกว่าจำนวนเนี่ยหลักหมื่น กันเลยนะ20,000 กว่า 30,000เนี่ยมีกันเต็มเลย แล้วเขาเนี่ยมีการย้ายกระเป๋านะครับเพื่อเอาไปที่ Binance กับ OKX นะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักลงทุนมีความกังวลว่านี่เอามาเทหรือยังไงนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็คือเอามาเป็น Reserve นั่นแหละนะ ก็เราต้องเฝ้าติดตามต่อไปนะครับว่าผลสรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะจบยังไงนะครับเทพโดจะกลับมาได้หรือเปล่าหรือว่าสามารถจะแก้สถานการณ์ได้ไหมแต่ไม่ว่ายังไงก็ดีนะผมก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้นักลงทุนเสียความเชื่อมั่นนะ วันนี้ที่เราคุยกันเรื่องนี้เนี่ยผมก็มองว่าถ้าตลาดกลับมา ขึ้นอีกครั้งเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะเป็นแค่เรื่องที่แบบผ่านไปอ่ะ เราก็ต้องมาดูว่าตอนนี้ตลาดภาพรวมของ Macro Economy นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับในช่วงของวันที่ 1 มิถุนายนนะครับจะมีการดึงเงินออกนะครับประมาณ 47.5 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับในเดือนถัดๆไปเนี่ยก็มีนะครับนโยบายที่ว่าจะเอาออกอีกประมาณ 95 พันล้านเหรียญนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยจริงๆเขามีแผนไว้ว่าจะเอาออกเพียงแค่ 90 นะครับแต่โดยปกติผู้ออกนโยบายนะครับเขาก็มีแผนไว้ว่าอยากจะขึ้นถึง 0.75 นะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดๆไปแต่เหมือนกับว่าตลาดเนี่ยน่าจะมองว่ารุนแรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คงปรับเป็น 0.5 แต่ว่าเฟดเนี่ยมีการบอกนะครับว่าหวังว่าอัตราเงินเฟ้อและดอกเบี้ยเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นได้นะครับก็ต้องดูนะครับว่าเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยชะลอแล้วหรือยังนะครับซึ่งเราก็ยังคาดหวังนะครับว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยก็คงจะปรับขึ้นแค่ 0.5% นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตลาดก็คงจะมีการกังวลมากกว่านี้แต่จริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าทุกๆอย่างเนี่ยในวันนี้ที่คลิปลงเนี่ยมันก็มีการเรียกว่า price in ไปแล้วนะว่าเนี่ยตลาดมีความกลัวจริง มีความกังวลแล้วก็ปรับตัวลงนะครับ มีการเทของตลาดอย่างมากนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้ของ Twitter นะครับ ที่เขาใช้การดูของ CME ด้วยเนี่ย ได้อธิบายไว้ด้วยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงของ 34,000 เนี่ยถึง 37,000 เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะทำการขายกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกไว้นะครับว่าในกราฟเนี่ยเขามองยังไงบ้างนะ เขาก็มองว่าในช่วงของ 34,000 เนี่ยน่าสนใจในการขายมากกว่าเนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นส่วนตัวของความเห็นของเขาเองเนี่ยก็คือจะกลับไปซื้อในช่วงของ 40,000 เพราะว่าเป็นการ confirm ว่ากลับเป็นขาขึ้นแล้วนะ แต่อย่างไรก็ดีนะเขาก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น bottom ได้ตลอดเวลานะ เพราะว่าเทียบกันในฝั่งของ bear เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นฝั่ง greed แล้วก็คือตอนนี้คือเอะอะก็คือ short กัน short กันนะ มันสามารถที่จะโดนล้างได้ตลอดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคายังอาจจะยังไม่ถึงเป้าของภาพรวมตลาด แต่อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตลาดมีการ rebound กลับขึ้นไปนะ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูเรื่องใหม่นะครับ ที่วันนี้ผมจะลองมาแชร์นะ เป็นเรื่องของการดู gap CME นะครับ CME หรือว่า Chicago Market นะครับ ก็ CME Gap นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ gap พวกนี้จะถูกทำการปิดทุกครั้งนะครับ มีผลมากในช่วงของกราฟ Day กราฟ 3 Day กราฟ Week เป็นต้นไปนะครับ ก็จากที่เราเห็นนะครับว่าเราจะมี CME Gap นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็คงเห็นแล้วล่ะว่ามีการกระชากจาก gap นะครับ ผมได้ทำเป็น remark ไว้ให้แล้วนะ แล้วก็มีคอมเมนต์ไว้ให้ด้วย เพื่อที่เวลาเพื่อนๆเนี่ยครับดูจอเนี่ยหรือว่าไม่ได้ฟังหมดหรือย้อนกลับมาดูเนี่ยจะได้เห็นจุดที่สำคัญกับจุดที่ผมสรุปเป็นเลคเชอร์ไว้ให้นะ ทางทีมงานกับเราเนี่ยก็ได้ช่วยกันดูไว้แล้วว่า gap เนี่ยมันมีการที่มักจะต้องลงมาปิดเสมอนะครับ ไม่ว่าจะมี gap เล็กๆน้อยๆอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ กราฟเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับขึ้นมาปิดนะครับ gap พวกนี้ก็จะทำการปิดตลอด ตอนนี้เนี่ย gap สำคัญเนี่ยก็จะเป็นกรอบสีแดงนะครับ ที่เราช่วยดูไว้ให้นะครับว่ามีโอกาสแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับในการว่า gap เนี้ยอาจจะมีการกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมวงไว้ให้ดูนะว่าอาจจะเป็นยกตัวอย่างของการปิด gap นะครับว่าสุดท้ายไม่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมักจะต้องมีการปิด gap นะครับแม้ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับว่าจะต้องปิดเสมอไป แต่ว่ามันก็เอาไว้สามารถดูมุมมองของนักลงทุนรายใหญ่นะครับว่าเขาสนใจที่ จะปิด gap พวกนี้ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ดูกันนะเราก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเอามาดูเป็นประกอบได้นะครับว่ามันจะมีการปิด gap ไหมจากเหตุผลล่าสุดนะครับที่เรามองว่า gap เนี่ยควรจะต้องถูกปิดนะครับแล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีเรื่องของ pattern นะครับ Dead Cat bounce เข้ามาเกี่ยวด้วยนะแต่ว่าผมอาจจะพูดไล่ๆเรื่องไปก่อนนะครับก็เท่าที่เราเห็นนะครับเรียกว่าตรงนี้มีการกระชาก gap นะครับที่ยังไม่ถูกปิดนะแต่ว่า gap ตรงนี้เนี่ยพอมันถูกกระชากเนี่ยมันสัมพันธ์กับ gap ฝั่งนี้นะครับ ทำให้เรามองได้ว่ามีโอกาสนะที่ gap นี้จะเป็น gap เริ่มต้นในการเริ่มกระชากลงนะครับ ก็เป็นจุดสนใจนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าแนวต้านแนวรับที่น่าสนใจไม่สามารถที่จะกลับมาปิดช่วงของ 34,000 หรือ 35,500 ได้เนี่ย ผมมองว่าถ้าขึ้นไปไม่ผ่านหรือขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะ การ follow short เนี่ยก็น่าสนใจในคอมเมนต์ที่ผมวางไว้ให้นะครับ gap ที่จะลงมาทดสอบต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกรอบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นเหลืองที่ผมกับน้องหมึกนะครับดูไว้นะครับว่าเป็นค่ากลางของ gap ที่น่าสนใจในการเก็บของ เพราะว่าเรามองว่าถ้าเกิดว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดลงไปเกิน หรือเอามาแตะแค่เส้นขอบบนของกรอบได้เนี่ยแล้วไม่ลงต่อเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเป็นส่วนที่รายใหญ่นะครับเขากำลังรออยู่ในช่วงนี้นะว่า ถ้าเขาจะเข้ามาซื้อไม้ใหญ่ ๆ เข้ามาซื้อตัดหน้าเราเข้ามาซื้อแล้วอยากจะให้เราไม่ได้ของนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดพิจารณานะครับ ซึ่งก็ใกล้แล้วแหละประมาณช่วง 28,900 นะครับ หรือว่าประมาณช่วง 28,000 ถึง 29,000 นั่นแหละ หรือถ้าเพื่อนๆอยากรอปลอดภัยนะครับ สามารถแบ่งไม้ซื้อนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ช่วง 26,000 ถึง 24,000 ได้นะ ก็จะเป็น gap ต่อไปนะครับ ที่ถ้าเกิดว่า CME จะลงมาปิดเนี่ย ก็จะอยู่ตรงช่วงนั้นนะครับ แปลว่าตอนนี้เท่าที่เราดูเบื้องต้นเนี่ยเราก็คงจะเห็นว่า gap เนี่ยมันมีอยู่ 2 ช่วงราคาเนาะก็คือถ้าไม่เป็น 35,500 เนี่ย เราก็มองเป็นช่วงของ 26,000 ถึง 24,000 แล้วก็ gap ที่เรียกว่าถ้าลงต่อเนี่ยจะลงได้ถึงไหนเนี่ยเราก็จะมีอยู่ในช่วงของหลักเลข 2 ก็มีนะครับ ก็จะเป็นขีดแดงๆที่ผมได้ทำไว้นะ ยังไงลองไปซูมกันดูนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะดูในช่วงของใกล้ๆเราก่อนนะ ทีนี้เมื่อเราพอรู้จักกับ CME Gap แล้วนะครับ ว่ามันจะมีการปิด gap มีผลยังไงบ้างนะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของ Dead Cat bounce นะครับ แล้วก็เรื่องของการ break out ของ pattern นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ รูปของ Dead Cat bounce กับเรื่องของการดูว่า gap เนี่ยมีการเบรกแล้วสามารถลงได้ถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูในกราฟเทคนิคต่อไปนะ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของ price action นะครับ นอกจาก Elliott Wave นะ แล้วก็เราจะมาดูในเรื่องส่วนของการอธิบายในเรื่องของ Dead Cat bounce นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เทคนิคใหม่หรอก แต่ว่าโอเค มันก็จะคล้ายๆกับการดูว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วจะลงต่อมากกว่าหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมตลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับ การลงครั้งนี้เหมือนกันนะ เราก็ลองหาเหตุผลมาประกอบดูนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีชมพูนะ เราก็มองว่าหลักการขึ้นนะ ตามรูปที่ผมได้ให้ดูไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการ retest แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะขึ้นมาเกิน 50% ได้เนี่ย ก็จะต้องลงต่ออย่างแน่นอนนะ ซึ่งจากที่เราเห็นนะครับ ก็ขึ้นไปไม่เกิน 0.5 นะครับ หรือ 50% นะ ก็ทำให้เราพอจะคาดเดาได้ว่านี่อาจจะเป็น Dead Cat bounce นะครับ ซึ่ง จากราคาของการลงเนี่ยมันก็ดูเป็น Dead Cat bounce จริงๆ ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการดู Dead Cat bounce นะครับรูปประกอบนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Twitter ของพี่นานะครับที่ช่วยให้ข้อมูลเรานะแล้วก็อธิบายวิธีการดู Dead Cat bounce ต่างๆนะครับรวมถึงเป็นคนที่เห็นนะครับว่าเอ้ยนี่มันอาจจะเกิดเป็น Dead Cat bounce ได้นะครับแล้วก็มาคอยบอกพวกเรานะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยของ Dead Cat bounce ก็คือการวัดเป้าต่อไปนะซึ่งการวัดเป้าเนี่ยผมก็มีการวัดเบื้องต้นไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ทำเป็นแนวต้านแนวรับไว้ให้แล้วทีนี้สิ่งที่น่าสนใจของการลงนะครับว่าลงหนักแค่ไหนลงหนักยังไงนะครับก็เดี๋ยวไล่ให้ก่อนนะเส้นสีเหลืองเนี่ยผมมองว่าเป็นช่วงของ gap ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นแนวต้านในช่วงรอบเดิมนะตอนนี้ก็คือกลายเป็นแนวต้านแล้วจากที่กลายเป็นแนวรับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้ของราคานะครับยังไงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยก็แปลว่าขึ้นเพื่อลงต่อแน่นอนนะอันนี้จะยิ่ง confirm การเป็น downtrend หนักๆเลยนะครับในช่วงของเส้นขาวเนี่ยจะเป็นเส้นของ option นะครับในช่วงของ 34,000 แล้วก็ 30,000 นะครับที่ผมดูไว้ให้แล้วนะแล้วก็หา Real Max Pain ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ บวกกับว่าเส้นสีเขียวเนี่ยจะเป็นแนวรับเก่าต่อมาเนี่ยเป็นแนวรับที่มองว่าเป็นไฮไลท์นะของรอบนี้ก็คือแนวรับที่ตรงกับเป้าของ Dead Cat bounce นะครับมี Put Option นะครับอยู่ตรงเลขนี้ด้วยแล้วก็มี CME Gap นะครับที่สามารถที่จะลงมาปิดกรอบตรงนี้นะครับเหมือนกับช่วงแรกนะครับที่ผมพาไปดู gap ของ CME นะครับที่เป็นในกราฟของ BTC นะว่าตรงนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน3อย่างเลยแล้วก็ตรงกับเป้า PA ที่วัดมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า gap นี้เกิดเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยก็ยังมีช่วงของ 34,000 แล้วก็เลข9นะครับก็คือ หมายถึง 19,000 นะไม่ใช่ 1,900 <laughs> จริงๆก็มีแหละแต่ว่าเราเอาแค่นี้ก่อน เรามองว่าจริงๆเนี่ยราคาน่าจะจบไม่เกินช่วงของ 26,000 นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสมดุลกันหลายๆอย่างนะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดไปมากกว่านี้ได้ในเรื่องของการลงแต่อย่างไรก็ดีครับเราไม่ได้เป็นคนคุมตลาดนะเพราะงั้นคือเราก็ต้องดูพวกนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญจริงๆ เหตุผลที่มันลงมาหนักๆเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหลักๆเลยนะครับครับนั่นนี่ก็คือแนวรับแนวต้านนะครับรวมถึง price action นะครับที่เราดูมาให้นะครับประกอบกับ CME Gap นะครับแล้วก็เป็น put option นะครับที่เรามองว่าราคาน่าจะเข้าลงไปถึงนะครับบวกกับ Elliott Wave ของพี่ศรีสยามนะครับที่แอบไปใช้ของเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาปวดหัวอีกรอบแน่เลยก็ดูไว้ว่ามีโอกาสนะครับที่ wave เนี่ยจะมาจบอยู่ในช่วงโซนนี้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ RSI Divergence นะครับต่างๆเนี่ยเรามองยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมาลองแชร์นะอันนี้เรียกว่า สามเหลี่ยมพิศวงนะครับของสำนักเส้าหลินของน้องหมึกนะครับเขาได้ลองดูนะครับว่าเนี่ยให้เรามาแชร์หน่อยนะว่าราคาเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับให้ตีเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเหมือนเราตีเส้นปกติเนี่ยแหละแต่ว่าใช้เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าจริงๆก็คือขี้เกียจอะ <laughs> ขี้เกียจครับ <laughs> มานั่งตีเส้นหลายๆเส้นนะครับก็คือตีสามเหลี่ยมแล้วก็โยกไปโยกมาเอาเลยนะครับเรามองว่า เป็นไปได้นะครับที่ในช่วงของกราฟ day นะอันนี้ก็เป็นอีก scenario หนึ่งที่มุมมองของเรา2คนแล้วล่ะว่าถ้าราคานะครับขึ้นมาถึงระดับ1ระดับ1เนี่ยก็คือจะเป็นในช่วงของโซนเส้นนี้นะครับว่า RSI ขึ้นมาแตะไม่ผ่านก็จะลงมา retest นะครับหรือถ้าเกิดว่าผ่านนะครับก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเจอเส้นที่2ซึ่งเป็นเส้นกลางนะครับแล้วก็ลงมา test นะครับถ้าไปต่อได้เนี่ยก็คือเป็นภาพการขาขึ้นที่สวยนะหรือถ้าลงมาเนี่ยอาจจะทำเป็น divergence ข้างล่างนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีเนาะเราก็เฝ้ารอนะครับว่ามันจะให้มีการปรับตัวของราคาหรือ divergence นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของผมกับน้องหมึกนะที่มีต่อกราฟในอีกหลายๆวันข้างหน้านะครับซึ่งก็หวังว่าเราจะเห็นการปรับตัวของราคาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะแต่ว่าเราก็มีการมองไว้แล้วว่าแบบไหนเนี่ยที่เราคาดหวังไว้บ้างนะครับ ซึ่งราคาของเส้นสีเหลืองนะครับที่เราคาดหวังไว้มันก็จะตรงกันกับช่วงวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับซึ่งมันจะตรงกับประมาณช่วง 35,000 35,500 35,900 นะครับซึ่งก็จะตรงกับแนวต้านที่เป็นทั้ง CME Gap นะครับที่คาดว่าจะต้องขึ้นมาปิดนะครับในฝั่งของผู้ที่ใช้งานใน Twitter หลายๆคนนะครับเขาก็จะมองไว้เหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของราคาแนวต้านนะครับที่ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นแนวรับตอนนี้เป็นแนวต้านไปแล้วก็มีเหตุผลมากพอนะครับถ้ามองขึ้นก็คือขึ้นได้ถึงตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยพิจารณากันใหม่เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับดูว่า RSI Momentum ของตลาด Indicator แจ้งยังไงบ้างข่าวเศรษฐกิจตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็มองว่าเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับครับผมก็ในช่วงของกราฟนะครับที่ผมลองแชร์มาเนี่ยก็คิดว่าได้อธิบายแบบพอสรุปให้ฟังนะเดี๋ยวลองไปดู option กันเพิ่มนิดนึงนะครับว่ามีมุมมองยังไงต่อนะ ของวันที่ช่วงวันที่ 13 นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าช่วงราคาต่างๆที่เราทำคลิปกันเนี่ยจะเป็นการอธิบายของราคาที่อาจเกิดขึ้นได้ภายในช่วงอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าในอาทิตย์ถัดไปเนี่ยมันจะต้องมีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะอย่างคลิปก่อนๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาที่เรามองเนี่ยมันสามารถมองได้แค่ภายในช่วงอาทิตย์นะครับซึ่งราคาเนี่ยมันถึงในช่วงอาทิตย์นั้นจริงๆเนี่ยหลังจากที่มันมีการหลุดเนี่ยแปลว่าเราต้องอัปเดตฝั่ง option แนวรับแนวต้านใหม่นะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดทำให้เราพอจะคาดเดาได้ว่าตลาดเนี่ยได้เลือกทางแล้วนะครับว่าเลือกลงต่อหรือว่าสามารถที่จะแค่ลงมา test แล้วก็ขึ้นต่อนะเราสามารถที่จะ predict ได้แค่ช่วงอาทิตย์นั่นแหละหรือเป็นการดูเทคนิคประกอบหรือว่าการหาเหตุผลเสริมนะเพื่อเสริมความมั่นใจในการเลือกทางนะครับก็จะต้องดูเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะไม่สามารถที่จะบอกได้ในหลักเดือนหลัก3เดือนนะครับไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วเพราะว่า ตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่ากังวล แล้วก็ไม่ได้มีความเรียกว่าเป็น bull run เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านวิกฤตของฝั่งตลาดดิจิทัลนะครับ หรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ว่าพวก NASDAQ เองก็โดนกันหมดนะครับ ก็ไม่พ้นนะ ตอนนี้เรียกว่าทั้งโลกก็โดนทั้งหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ฝั่งของ Option นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Volume นะ ช่วงของ 30,000 นะครับ เป็น put นะครับ ทั้ง Volume ทั้ง OI เนี่ยก็คือ balance กันนะ เท่าที่เราดูไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของฝั่ง Call นะครับ Call เนี่ยก็จะดู อันนี้จะอาจจะเน้นในเรื่องของ Volume เป็นหลักก่อน เพราะว่าตัวเลขที่มากเกินไปของ OI เนี่ยแต่มี Volume ที่น้อยเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อย balance กันนะ เวลาตอนนี้เราจะหาอะไรเนี่ยก็ต้องให้มันดูสมดุล ภาพรวมของตลาดเนี่ยทางผมกับน้องหมึกเนี่ยมองไว้แล้วว่าน่าจะเป็นในช่วงของขาลงมากกว่า แต่ว่าลงได้ถึงไหนลงได้ยังไง เราจำเป็นจะต้องดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ว่าให้มันดูสมดุลกันให้กราฟเนี่ยมันดูไปในทางทิศทางเดียวกันได้ ทั้งในฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาลงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารแล้วก็ข้อมูลที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดคอมเมนต์แนะนำติชมพวกเราได้นะครับ และยังไงถ้ามันมีการปรับตัวของราคาหรือว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะรีบนำมาฝากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ